กุ้งแช่น้ำปลานะครับ กุ้งที่ใช้วันนี้เป็นกุ้งแชบ๊วยนะครับ กุ้งทะเล อย่างนี้ครับ กุ้งนี้เราจะเอาหัวออกนะครับ ปอกเปลือกออก แล้วก็ผ่าหลังเอาเส้นดำออก กุ้งนี้เราก็แกะเปลือกผ่าหลังเอาเส้นดำออกหมดแล้วนะครับ ต่อไปแล้วก็จะหมักด้วย น้ำโซดานะครับ อันนี้คือโซดาแช่เย็น หมักเลย เขย่าก่อนนะครับ หมักทิ้งไว้สัก2 นาทีนะครับ สูตรนี้จะทำให้กุ้งนี้เด้งเด้งเด้ง ครบเวลาแล้วนะครับ ก็เอาไปล้างน้ำนะครับ ล้างน้ำแล้วก็เอามาใส่ถ้วยเหมือนเดิม เนี่ยครับ ใส่ถ้วยแล้ว ต่อไปก็ แช่น้ำปลานะครับ กุ้ง1 กิโลครับ แช่น้ำปลาประมาณ2 ช้อนโต๊ะนะครับ เสร็จแล้วเราก็จะเอากุ้งเนี่ยครับไปแช่ตู้เย็นห้องแช่แข็งนะครับ ประมาณสัก15 นาที ช่วงเอากุ้งแช่น้ำปลาอยู่นะครับเราก็มาทำน้ำจิ้มกัน น้ำจิ้มนี่เป็นน้ำจิ้มพริกเกลือนะครับ พริกกระเทียมใส่เลยครับ เกลือนิดหน่อยครับ ต่อไปก็โขลกเลย ใส่ถ้วยนะครับ ก็ปรุงรสเลย น้ำมะนาว ต่อไปก็น้ำปลานะครับ น้ำปลานี่ก็เท่าๆกับน้ำมะนาวครับ น้ำตาลทรายนิดหน่อยครับ เสร็จแล้วก็คนให้เข้ากัน ต่อไปแล้วก็จะมาเตรียมผักที่กินแนมกับ กุ้งแช่น้ำปลานะครับ เราก็จะมีมะระ แล้วก็ใบสะระแหน่ แล้วก็กระเทียมนะครับ มะระนี่เราก็ผ่านะครับ เอาไส้ออกแล้วแล้วก็จะซอยกัน ซอยเลย มะระนี่ หั่นแล้วนะครับ ก็ แช่น้ำเกลืออ่อนๆนะครับ เพื่อเป็นการลดขม แต่ถ้าอยากกินขมๆก็ไม่ต้องแช่ ต่อไปก็ซอยกระเทียมนะครับ กุ้งแช่ตู้เย็นครบเวลาแล้วครับ ต่อไปก็จัดจานกัน เรียงกุ้งเสร็จแล้วครับต่อไปก็ใส่ถ้วยน้ำจิ้มครับ ไปตรงกลางเลย ต่อไปก็ใบสะระแหน่ครับ กระเทียมต่อเลยครับ สุดท้ายก็มะระครับ กุ้งแช่น้ำปลา พร้อมขึ้นโต๊ะ กับเครื่องดื่มเย็นๆแล้วครับ กุ้งแช่น้ำปลา ขึ้นโต๊ะ พร้อมรับประทาน กับเครื่องดื่มเย็นๆแล้วครับ การกินก็จิ้มอย่างนี้ครับแล้วก็จิ้มน้ำจิ้ม อย่างนี้ครับ เสร็จแล้วก็เข้าปากเลย